ผมได้เคยทำคลิปอธิบายหลักการทำงานของตัวตะแกรงโยกแยกกากข้าวกล้องไว้ในคลิปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ซึ่งหัวใจของการทำงานในการแยกข้าวกล้องออกจากข้าวเปลือกที่กระเทาะไม่หมดนะครับ มันจะอยู่ที่ตัวถาด ที่มีองค์ประกอบเป็นชุดสามเหลี่ยมฟันปลานะครับ สลับไปสลับมา ซึ่งในคลิปนี้ผมจะมาสอนวิธีการวาดแบบเจ้าสามเหลี่ยมฟันปลานี้ว่ามีการจัดวางยังไง เป็นวิธีง่ายๆที่ถูกสัดส่วนนะครับ สำหรับคนที่คิดอยากจะสร้างเจ้าตัวตะแกรงโยกแยกข้าวกล้องนี้ขึ้นมาใช้เองนะครับ โครงสร้างของสามเหลี่ยมตัวนี้จะเป็นสามเหลี่ยมด้านเท่านะครับ ทุกด้านจะมีความยาวเท่ากัน เครื่องในรูปนี้จะมีขนาดด้านละ 6 เซนนะครับ ท่านสามารถปรับเปลี่ยนขนาดนี้ได้ตามต้องการนะครับ วิธีที่ผมแนะนำนี้จะทำให้สัดส่วนไม่ผิดเพี้ยนนะครับ อันดับแรกให้ท่านหากระดาษที่ไม่หนาหรือบางจนเกินไปครับ อย่างที่ผมใช้นี่จะเป็นกระดาษปกสมุดนะครับ มาเป็นแบบสำหรับ ทำการวาดสามเหลี่ยมไว้นะครับ ในตัวอย่างที่ผมจะทำนะครับ ผมจะกำหนดให้เป็นสามเหลี่ยมด้านเท่าด้านละ 3 นิ้ว ซึ่งความโตของสามเหลี่ยมนี้ท่านจะกำหนดเท่าใดก็ได้นะครับ ทำการมาร์กตำแหน่งที่ฐานของสามเหลี่ยมนะครับ ที่ผมยกตัวอย่างคือ 3 นิ้ว ทำการตัดออกนะครับให้ตรงเส้น ทำการพับครึ่งนะครับให้พอดีโดยให้มุมพอดีกันเป๊ะเลยนะครับ ทำการรีดแนวพับให้เรียบเลยนะครับ เพื่อให้เป็นรอย จากนั้นให้นำปากกามาขีดเส้นนะครับ ให้ตรงรอยพับพอดีเลยนะครับ เป็นการขีดเส้นแบ่งครึ่ง ทำการพับครึ่งกลับไปเหมือนเดิมนะครับ จากนั้นเราจะมาทำการวัดหา ด้านที่เป็น ทแยงมุมของสามเหลี่ยมนะครับ ซึ่งจะต้องมีขนาด 3 นิ้วเท่ากันนะครับ เหมือนกับด้านฐาน เพราะว่าเป็นสามเหลี่ยมด้านเท่านั่นเอง ทำการตัดให้ตรงเส้นนะครับ แล้วเราก็จะได้สามเหลี่ยมด้านเท่า ที่เรากำหนดไว้นะครับ เท่ากันทุกด้าน อย่างในรูปผมกำหนดไว้ที่3นิ้วนะครับ ท่านจะกำหนดเป็นขนาดเท่าใดก็ได้นะครับ จากนั้นให้ทำการพับส่วนยอดลงมาหากึ่งกลางของฐานนะครับ ให้พอดีตามรูปเลยนะครับ แล้วรีดแนวพับให้เป็นรอยชัดเจนนะครับ เพื่อที่จะได้ขีดเส้นในลำดับต่อไป ทำการขีดเส้นให้ตรงแนวพับนะครับ ทำการพับมุมด้านขวาของฐานนะครับ เข้าหากึ่งกลางฐานตามในรูปนะครับ ให้เป็นรอย จากนั้นก็ทำการขีดเส้น เช่นกันนะครับ แล้วเราก็จะได้ต้นแบบนะครับ เป็นแบบไว้สำหรับวาดสเกลสามเหลี่ยมบนพื้นถาดสแตนเลสที่เราจะทำต่อไปนะครับ อันนี้ผมใช้แผ่นกระดาษนะครับ มาจำลอง ในการวาด บนพื้นสแตนเลสนะครับ โดยที่ผมจะเว้นช่วงด้านขอบไว้ 5 มิลนะครับ จะไม่ได้วาดแบบให้ชิด ขอบเลยทีเดียวนะครับ จะเว้นไว้ 5 มิล แล้วขีดเส้นไว้นะครับ เริ่มต้นจากด้านซ้ายนะครับ เราจะใช้แผ่นสามเหลี่ยมที่เป็นต้นแบบของเรามาวางทาบ และมาร์กตำแหน่งที่มุมด้านขวานะครับ จากนั้นขยับมาตามตำแหน่งที่เราขีดเส้นในรูปนะครับ และมาร์กตำแหน่งที่มุมด้านขวา ซึ่งตำแหน่งนี้คือตำแหน่งที่เราจะจัดวางตัวสามเหลี่ยมตัวแรกนะครับ จากนั้นทำการวาดสามเหลี่ยมไปตามแบบเลยนะครับ มาร์กตำแหน่งจุดยอดไว้ ครับ จากนั้นมาร์กตำแหน่งตรงที่ขีดเส้นขวางไว้นะครับ ทั้งสองด้าน จะเป็นตำแหน่งอ้างอิงนะครับ ซึ่งต้องมาร์กทุกครั้งที่เราวาดตัวสามเหลี่ยมนะครับ ตำแหน่งนี้ และในการวาดสามเหลี่ยมในแถวต่อไปนะครับ ให้ใช้ฐานสามเหลี่ยมมาเป็นตัววัด จาก มุมของสามเหลี่ยมตัวแรกนะครับ มาร์กตำแหน่งครับ และขยับมาอีก เศษ1/4นะครับ ตามขีดที่ได้ทำการขีดแนวตั้งไว้นะครับ และจุดนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นของสามเหลี่ยมในแถวต่อไปนะครับ และในแถวถัดไปก็จะวัดไปแบบเดียวกันนะครับ 1ฐานสามเหลี่ยมบวกกับ1ส่วน4ในตัวอย่างนี้ผมจะทำการวาดเพียง2แถวนะครับ เพราะว่า กระดาษมันโตได้แค่2แถว แต่ในแถวต่อๆไปก็จะทำการวาดในลักษณะเดียวกันนะครับ ทำการวัดจากขอบกระดาษนะครับ เข้าไปหาจุดกึ่งกลางของยอดนะครับ มาร์กตำแหน่งไว้แล้ววัดขึ้นไปข้างบน ในระยะเท่ากันนะครับ เพื่อที่จะขีดเส้นแนวตั้ง เป็นการอ้างอิงไว้เวลาเราวาดสามเหลี่ยมต่อๆไป ยอดจะได้อยู่ในแนวเดียวกันนะครับ เป็นตำแหน่งอ้างอิงที่ควรจะขีดไว้ ถ้าไม่ขีดนี่ตัวแนวยอดอาจจะเบี้ยวหรือเอนไปด้านใดด้านหนึ่งได้นะครับ ครับและจากยอดของสามเหลี่ยมตัวแรกก็วัดมาหาสามเหลี่ยมยอดสามเหลี่ยมตัวที่2นะครับ ทำการขีดเส้นแนวตั้งไว้เพื่อเป็นแนวไว้เล็งเช่นกันนะครับ ในการวาดในชั้นต่อไปที่ต่อจากยอดสามเหลี่ยมนะครับ ให้วางตัวแบบสามเหลี่ยมไว้ตรงตำแหน่งที่เรามาร์กไว้กึ่งกลางของสามเหลี่ยมตัวแรกฐานนะครับ และขีดเส้นขึ้นไปถึงยอดของแบบ ตามรูปนะครับเรามาร์กตำแหน่งไว้ ทำเช่นกันครับกับแถวต่อๆไป โดยที่วางของฐานของแบบสามเหลี่ยมไว้ที่กึ่งกลางตรงที่เรามาร์กไว้นะครับ ตามรูป เล็งให้ดีนะครับ แล้วก็ขีดเส้นขึ้นไป จนถึงยอด แล้วก็มาร์กตำแหน่งยอดไว้นะครับ และในตำแหน่งปลายสุดของเส้นนะครับ ให้เราทำการขีดเส้นเป็นแนวขวางไว้ นะครับ เพื่อไว้เป็นแนวเล็งเช่นกันนะครับ จะได้เป็นฐานของสามเหลี่ยมในชั้นต่อๆไปอยู่ในระนาบเดียวกันนะครับ ที่ปลายเส้นจะเป็นจุดเริ่มต้นของฐานสามเหลี่ยมในชั้นต่อไปนะครับ แต่ในแถวริมนะครับ ก็จะมีความแตกต่างจากแถวด้านในอยู่บ้างตรงที่ว่าสามเหลี่ยมจะไม่ครบองค์ประกอบนะครับ ก็จะขีดเท่าที่ไปชนเส้น ขอบก็พอนะครับ ส่วนแถวด้านในมาก็จะเป็นองค์ประกอบของสามเหลี่ยมที่สมบูรณ์นะครับ แล้วก็วาดสามเหลี่ยมไป ตาม แบบที่เราวางเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมมาร์ก ด้านตำแหน่งตรงกลางด้วยนะครับ ทั้งสองด้าน ไว้เป็นตำแหน่งอ้างอิง ในขั้นต่อๆไปนะครับ และในขั้นต่อไปนะครับ เราก็วางตัวแบบสามเหลี่ยมนะครับ ให้ตรง กึ่งกลางตรงที่เราได้มาร์กตำแหน่งไว้นะครับ แล้วขีดเส้นขึ้นไปจนถึงปลายยอด สำหรับด้านริมก็เหมือนกันนะครับเราก็ เล็งในตำแหน่งที่เราได้มาร์กไว้ และขีด ขึ้นไปถึงปลายยอด ให้ดูจากภาพประกอบไปเรื่อยๆนะครับ และในปลาย ของเส้นนะครับก็อย่าลืมขีดเส้นเป็นแนวขวางเป็นไว้เล็งให้ฐานของสามเหลี่ยมในชุดต่อๆไปอยู่ในระนาบเดียวกันนะครับ ทำการวาดสามเหลี่ยมในชั้นต่อๆไปเช่นเดียวกับที่ผ่านมานะครับ ซึ่งจะทำซ้ำๆไปสลับด้านไปเรื่อยๆสลับไปสลับมานะครับ เมื่อ ครบแล้วจะนับสามเหลี่ยมในแต่ละแถวขึ้นไปได้จำนวน10สามเหลี่ยมนะครับก็ถือว่าเป็นอันเต็มถาด เสร็จสมบูรณ์นะครับ อันนี้ผมจะทำการเติมสีด้วยปากกาเคมีนะครับ เพื่อให้มองชัดเจนขึ้น ว่ารูปร่างที่วาดเสร็จแล้วจะออกมาเป็นลักษณะเช่นใดนะครับ ครับแล้วในแบบที่สมบูรณ์นะครับสามเหลี่ยมในแต่ละแถวจะมีทั้งหมด 10 รูปด้วยกันนะครับ และจากด้านบนเรานับสามเหลี่ยมลงมา3อันนะครับ ใต้ฐานของสามเหลี่ยม อันที่3นะครับจะเป็นตำแหน่งที่เราจะปล่อยข้าวลงจากถาดด้านบนนะครับ และในการวาดแต่ละครั้งนะครับเราควรจะมีขีดเส้นอ้างอิงไว้เล็งแนวนะครับตามในรูปนะครับเส้นสีแดงๆจะทำให้ในแต่ละแถว ไม่มีการผิดเพี้ยนจากกันนะครับ มาดูวิธีการวัดระยะห่างของแต่ละแถวกันชัดๆอีกครั้งนะครับว่าแต่ละช่องแถว มีขนาดระยะอย่างไรนะครับ เราสามารถใช้การวัดระยะแบบนี้เพิ่มจำนวน ช่องของถาดตะแกรงโยกไปได้ตลอดนะครับ แล้วแต่ว่าท่านต้องการกี่ช่องก็ใช้การวัดระยะเช่นนี้ไปเรื่อยๆนะครับห่างกันแต่ละช่อง และนี่ก็เป็นวิธีการวาดสเกลสามเหลี่ยมฟันปลา บนถาดตะแกรงโยกแยกกากข้าวกล้อง เป็นวิธีง่ายๆนะครับไม่ต้องมีการคำนวณใดๆและสัดส่วนไม่ผิดเพี้ยนนะครับไม่ว่าท่านจะทำขนาดเท่าใด สำหรับในคลิปหน้าจะเป็นเรื่องอะไรนั้น ก็ขอให้ท่านอย่าลืมคอยติดตามรับชมกันต่อไปนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ